ความรักคือพลังซึ่งแทรกซึมอยู่ในทุกมุมมองของชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นความรักแบบรักตนเองหรือรักแบบโรแมนติกนะคะ คุณจำเป็นจะต้องเข้าถึงความรัก ด้วยสติและความเข้าใจค่ะ การรักตัวเองเป็นรากฐานของความรักทั้งหมดนะคะ การรักตัวเองนะคะ คุณจะต้องยอมรับจุดอ่อนจุดแข็งของตนเองให้ได้นะคะ รักษาความสัมพันธ์เชิงบวกกับตนเองค่ะ ฝึกฝนการดูแลตัวเองนะคะ กำหนดขอบเขต และจัดลำดับความสำคัญของความเป็นอยู่ของคุณค่ะ ในความสัมพันธ์แบบโรแมนติกนะคะ การสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญมาก จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นนะคะ ถ้าการสื่อสารมีประสิทธิภาพที่ดีนะคะ จะทำให้คุณเข้าใจกัน และเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นค่ะ ตั้งใจฟังความต้องการความปรารถนาข้อกังวลของคนรักของคุณค่ะ ความสัมพันธ์ที่ดีจะเกิดขึ้นได้เมื่อเราเคารพซึ่งกันและกันนะคะ ไว้วางใจกันและสนับสนุนซึ่งกันและกันค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ความรักเนี่ยไม่ได้ราบรื่นเสมอไปนะคะ เราจำเป็นจะต้องมีทักษะในเรื่องของการแก้ไขปัญหาข้อขัดแย้งนะคะ ความเห็นอกเห็นใจ การให้อภัยนะคะ ทักษะเหล่านี้จะทำให้คุณมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นค่ะ จำเอาไว้ว่าความรักไม่ใช่แค่เรื่องโรแมนติกเท่านั้นนะคะ มันยังเกี่ยวข้องกับความผูกพันในครอบครัว ความเห็นอกเห็นใจกับคนแปลกหน้านะคะ การมีความรักในทุกแง่มุมของชีวิตนะคะ จะทำให้คุณมีชีวิตที่มีความหมายค่ะ